ก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้ผมนายไซโตะคงนะผม วันนี้มาสอนวิธีการลงตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ MC Attack on เอ้ย MC Attack on Titan นะผมหรือว่า MC ไซโตะคงชื่อเปลี่ยนจาก MC d e s นะผม วิธีการลงก็คือว่าคุณมีตัวเกมเก่าอยู่หน้าเดสก์ท็อปวันนี้หรือว่า มีไฟล์อยู่ในนี้ใช่ไหมหรือว่าไฟล์ด้านอยู่ในนี้ ไฟล์อยู่ในตัวเครื่องนะผมก็ ถ้าแบบง่ายๆก็คลิกขวาที่ไอคอนของตัวเกม แล้วก็เลือกมาล่าง Property Open File ลากไฟล์คุมไฟล์หมดเลยผมคุมไฟล์หมดเลย เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วกด delete นะผม เสร็จแล้วไฟล์จะลบหมดนะผม เสร็จแล้ว อันนี้ผมแสดงให้ดูนะว่าไฟล์ลบหมดแล้วไฟล์ว่างผมอันนี้ผมยังไม่ลบ เพราะว่าไฟล์ว่างแล้วใช่เปล่าไฟล์นี้ลบแล้วเนี่ยสมมติว่าคลิกลากหมดแล้วคลิกขวา delete หมดแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วคุณก็ไปที่ MC Saito คุง นี่เพจเราเอ้ยเฮียนี่มันเด็กดูไซเซิร์ฟนี่หว่าไม่ตั้งชื่อเหมือน เฮ้ย ตั้งชื่อเราอีก MC Saito Saito คุงนี่แล้วผมอันนี้ เข้ามาที่เพจเรียบร้อย อ่านข้อมูลตรงบักเพจบนสุดนะผมนี่ MC Saito โค24ชั่วโมงนะผม นี่ เข้าตรงนี้ผมเข้าเล่นนี่โหลดตัวเกม แล้วกดตรงดาวน์โหลดตรงนี้ผม กดดาวน์โหลดมา กดดาวน์โหลดตรงปุ่มสีเขียวนะ โหลดไม่นานเรา85ถ้าเน็ตใครแรงก็เร็ว ส่วนเว็บเติมก็อยู่ตรงนี้นะผมนี่เว็บเติมเติมเงินนี่ตรงนี้ เพจเซิร์ฟ เว็บบุ๊กโอโนนะผมนี่ อ่ะไม่ข้ามมาตอนที่เสร็จเลยแล้วกัน นี่ตอนที่เสร็จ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  อยู่ไหนว่าหาตอนที่เสร็จไม่เจอ อ่ะงั้นก็ตรงนี้แล้วกัน สมมุติว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วไปไหนวะ อ่ะงั้นก็ตรงนี้ก็ได้ สมมติดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม นี่คือดาวน์โหลดเสร็จแล้ว กดตรงนี้ผมดูด้วยไฟล์มันเข้าไปใน Data ไหม ถ้าเข้าก็โอเคหน่อยแล้วกด นี่ครับผมกด in ไป เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้นะผม แค่นี้ก็เข้าเล่นได้แล้ว มันจะขึ้นคำว่าเข้าเล่นเกมตรงนี้บนหน้าเดสก์ท็อปนะผมหน้าไอคอน แล้วคุณเข้าเกมไปตั้งชื่อของคุณ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ add Garena มาได้นะผมนี่ Garena ผม นี่ add มาได้ หรือว่า Facebook ไม่ดีกว่าแฟนเพจนี้ก็ได้ผมในแฟนเพจ MCSAITO นะผม หรือว่า www.facebook.com/saitoaot หรือว่า Saito Attack on Titan นะผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะผม วิธีการลงง่ายๆ ใครๆก็ลงได้นะผม ใครไม่เข้าใจอะไรก็โพสต์ใต้ description นะผม